จริงแล้วนับจริงๆเนี่ยหัวใจถูกผิดเนี่ยมันอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งไอ้ที่นี่ไม่นับคะแนนนุ้ยที่นี่เหมือนตัวเครื่องคิดเลขบวกเลขถูกไหมงั้นไอ้ห้าสิบแปดเนี่ยผมเชื่อว่าต้องไปปิดหน้าเขตหน้าหน้าหน่วยอยู่แล้วไม่ใช่หน้าเขต
แต่ก็ได้ปิดให้ค่ะให้เห็นค่ะ
ถูกป่ะต้องต้องปิดอยู่หน้าหน่วยถูกไหมผมเชื่อว่าต้องไปที่หน่วยต้องเห็น อันเนี้ยอันเนี้ยมันมีขั้นตอนอยู่ไงทีนี้มันมีนั้นผอเขาไม่ได้มีคำสั่งให้มาปิดไอ้ห้าสิบแปดที่หน้าเขตเขามีหน้าที่รวมคะแนนถูกไหมแล้วก็รวมคะแนนแล้วก็ส่งให้แม่ แม่ไปประกาศที่กระดานใหญ่ที่นู่น
อาจารย์ครับ
นี่กระดานใหญ่เนี่ยเปิดประกาศ ผมคิดว่าคนเขตย่อยก็ไม่ได้ประกาศเพราะไม่จะสับสนครับครับ
อาจารย์คะ ที่นี่เขตนะคะอาจารย์ที่นี่เขตนะ
อาจารย์ครับ อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์แจ้งว่าถูกมานับรวมคะแนนที่เนี่ยครับ ซึ่งที่เนี่ยมันก็ควรจะโชว์ให้คน
ไม่ไม่ไม่นับคะแนนไม่นับคะแนน
หมายถึงว่ารวมคะแนนที่นี่แล้วส่งไปบางกอกน้อยอาจารย์พูดเมื่อกี้
อ๋อไม่ไม่เข้าใจแต่ที่ว่าควรจะประกาศไม่ประกาศไม่ใช่หน้าที่เราคิดเป็นหน้าที่กกตบอก
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคนบางพรรคไม่มีสิทธิ์ดูเหรอครับ
เอาก็ดู
ตอนรวม
ไม่คือ
แต่ก็ไม่ให้ดูไง
ไม่คือถ้าเกิดรวมแล้วเนี่ยประกาศสองกระดานเป็นผมผมก็จะงงถูกป่ะคุณมีกระดาษบางเป็นกระดาษบางพัดอันหนึงแล้วเป็นกระดานรวมใหญ่คะแนนไม่เท่ากันอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากกตเนี่ยเขาตั้งใจให้ไปรวมที่เขตแม่ถูกไหม
เราจะโกงเขาแล้วท่าน
เราไม่ใช่โกงคุณดูคะแนนจะโกงไงเรา
ทำไมโกงหรือเปล่าเราโหท่าน
ไม่โกงไงเราดูคะแนนก็ต่างเข้าใจคะแนนต่างกันเยอะ
เอามันโกงไปได้สิบนานแล้ว
ทุกทุกทุกคนอ่ะไม่ไม่ได้กังวลว่าก้าวไกลจะแพ้หรือ
อะไรนะ ไม่ไม่
อาจารย์เห็น
ชนะ
เข้าใจ
อะไรกัน
อาจารย์
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เคยฟังเถอะ
แต่แค่ว่าคะแนน
ผมผม เดี๋ยวมันดูกระบวนการนะแต่ว่าต้องฟังกันชี้แจงกันด้วยนะถูกไหม
คือถ้าคนคิดว่าก้าวไกลอ่ะ
ฟังแล้วแต่ชี้แจงไม่รู้เรื่อง
เอาว่ามันเป็นปัญหาเรื่องเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยว
ปัดไปปัดมาอยู่นั่นแหละ
เพราะว่า
แล้วทำไมเหลือแค่นี้เขตเดียวคะที่ไม่แจกไม่มีแบบว่านี่เลยอะ
มีอะไรนะ
ไม่มีแบบว่าออกมาเลยคะใบการเลือกตั้งเลยเนี่ยค่ะ
เอ้าไม่มีเหรอผมว่าก็มี
ไม่มีอะไรออกมาเลยค่ะ
ไม่ตั้งแต่อยู่ที่หน้าเขตมา
คะแนนนะคะคะแนนนะคะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
ไม่คะแนนเขาไปเขาไปรวมที่บางกอกน้อยมา
อย่างนี้
อย่างนี้คนบางพลัดจะรู้ได้ไงว่า
คนบางพรรคจะรู้ได้ไงว่าในคะแนนของบางพรรคเนี่ยเท่าไหร่
ไม่คือหน้าหน่วยมีอยู่แล้วถูกไหมอะไรนะ
คือคนที่อยากรู้ต้องไปนั่งดูเป็นร้อย
แต่เดี๋ยวต้องไปถามแนวคิดว่าเขามองยังไงไงถูกไหมแต่นี้ผมใจว่าหลักการคือต้องเข้าใจกระบวนการก่อนไงเราไม่ได้คิดกระบวนการเองนะครับถูกไหมผมผมผู้ว่าผมไม่ได้คิดนะแต่ผมจะว่าเดี๋ยวมันจะดูให้ให้กระบวนการมันโปร่งใสนะครับ
ขอขออนุญาตครับท่านผู้ว่าครับผมผมพิจารณ์นะครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนาะ
ครับ ครับครับเดี๋ยวต้อง
คือเอ่อขอบคุณท่านผู้ว่าที่มาแล้วก็ทีนี้เมื่อสักครู่ท่านผู้ว่ามีอาจจะพูด
เออครับ
จะใช้คำว่าพาดพิงคงไม่ใช่นะแต่ว่าท่านผู้ว่าพูดถึงว่าคะแนนเนี่ยแล้วหันมามองทางผมว่าคะแนนเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันมันต่างกันเยอะอยู่แล้ว
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ผมใช้ว่าอ่าอ่า
คือคืออย่างผมจะกลับเรียนอย่างนี้ฮะว่าคือสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยในเขตเลือกตั้งที่
ครับ
33 เนี่ย
ครับ
เราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ติดใจกับผลคะแนน
ครับ
นะครับ แล้วก็ทางทางเราทางส่วนกลางพรรคเองเนี่ยก็ไม่ได้รับทราบมาก่อนว่ามีมวลชนมาที่เขตเลือกมาที่เขตสำนักงานเขตนี้นะฮะแต่ทีนี้ก็รับทราบมาจากทางผู้สื่อข่าวที่โทรมาแจ้ง
ครับ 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 เหมือนกันมี
ทีนี้ก็จะกลับเรียนอย่างนี้ครับว่าที่ประชาชนมาเรียกร้องเนี่ยคือไม่ได้มาเรียกร้องเพื่อให้พรรคการเมืองใด
ครับเข้าใจเข้าใจ
แต่เขามาเรียกร้องในฐานะที่เขาเป็นเจ้าของคะแนนแล้วก็ใช้สิทธิเลือกตั้ง
ครับ ครับเข้าใจ
แล้วก็อยากจะให้ เอ่อการจัดการเลือกตั้งเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วเท่าที่ผมฟังน้องๆมาเนี่ยถึงจุดนี้เนี่ยเข้าใจแล้วว่าคือคือเข้าใจว่าไม่เกี่ยวกับท่านผู้ว่านะฮะแต่อาจจะเป็นระเบียบของกกตที่ตั้งไว้ว่าเขาอยากจะรู้ว่าเขตบางพลัดเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยคะแนนมันเป็นอย่างไร
โอเค นะครับมา
แยกแยกแยก individual มาอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ซึ่งก็เข้าใจว่ากกตไม่ได้ไม่ได้ allow ให้ให้เรามาปิดประกาศแบบนั้นใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยก็เลยผมคิดว่าในส่วนของการเผยแพร่5ทับ18 ซึ่งกกตอนุญาตให้เผยแพร่ภายใน 5 วัน ทีนี้เวลาพูดเราพูดว่าภายใน 5 วันเนี่ยคือวันนี้ก็ถือว่าภายใน 5 วันเหมือนกันใช่ไหมฮะผมก็เลยคิดว่ามันก็น่าน่าจะเปิดเผย
เดี๋ยวผมไปเร่งรัดให้นะ ก็ก็เข้าใจประเด็นพวกเราแหละพวกเราอยากรู้ว่าบางพรรคคะแนนเป็นเท่าไหร่ถูกไหมแต่เดี๋ยวต้องไปเร่งรัดทางทางกกตว่าจะให้เปิดได้อย่างไร
ถ้าเกิดว่าบอกว่ามันคือถ้าเกิดบอกว่ามันอยู่หน้าหน่วยอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราสามารถคือยุคนี้มันมีอินเทอร์เน็ตแล้วเนาะก็คือเราสามารถส่งคนไปถ่ายไอ้ใบสีเขียวเนี่ยที่อยู่หน้าหน่วยที่บอร์ดทุกๆหน่วย แล้วเอามารวมกันให้เกิดความโปร่งใสอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะภายในตอนนี้
ดีก็น่าจะมีนะ แต่ผมไม่รู้ว่ากระบวนการเป็นยังไง ตอนนี้ก็คงวุ่นกับเรื่องทำคะแนนส่งให้เรียบร้อยอะคือถ้าเกิดมันทำได้แล้วก็เป็นไปตามระเบียบผมว่าเขาทำให้แน่นอน ก็เดี๋ยวจะไปดูให้ว่าทำไงให้ให้พวกเราสบายใจที่สุด แต่ในกรอบของของกกตนะไม่ไม่เป็นไรน้องมันใจเย็นไม่เป็นไรใจเย็นจ้ะนะช่วยกันนะ คือผมว่าเจ้าที่เองเขาก็งานหนักมาหลายวันแล้วนะผมว่าก็ต้องช่วยกันผมเองก็ต้องว่าอะไรอะไรเข้าใจทุกคนก็เหนื่อยทุกคนนะทุกคนก็เหนื่อยทุกคนนะครับ
อนุญาตได้ไหมครับผมเสนอนิดนึงเอ่อน้องๆครับผมผมขออนุญาตอย่างนี้แล้วครับ
ทำได้เสนอเลยจ้ะ
คือเข้าใจความต้องการของน้องๆนะครับ แล้วก็ผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่อเป็นผู้บริหารในกรุงเทพมหานครแต่ว่าแนะนำอย่างนี้ว่า
ครับ ครับ
ระหว่างที่เราก็เรียกร้องให้ให้ทางกทมเนี่ยเผยแพร่ตัว5ทับ18 นะครับ แต่ทุกท่านเนี่ยอาจจะสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์โหวต
เฮ้ยเรามี
62 นะครับ เว็บไซต์โหวต62 เนี่ย
อ๋อ
ที่ไปดูที่เขตบางพลัดเนี่ยนะครับ จะมีอาสาสมัครที่ไปถ่ายรูปในแต่ละหน่วยเลือกตั้ง แต่ว่าเท่าที่ดูก็อาจ.